อน แต่เมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งงานนะฮะ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นงานแฟชั่นโชว์สุดอลังการกลางกรุงเลย่นะฮะ
นี
กับงาน World Fashion
District
District นะฮะ
Equinox ไม่แน่ใจถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ Equinox Summer 2024
ก็คือทาง
ที่
M District เนี่ยแหละฮะ ก็คือทาง 3 ห้าง อันนี้เขาบอกว่าเขาเป็นย่าน M District ก็คือมีการรวมกันของ 3 ห้างสรรพสินค้าในย่านสุขุมวิทเนี่ยแหละฮะ ก็มี M Quartier Emporium แล้วก็ M Sphere นะฮะก็ห้างใหม่ล่าสุดเนี่ยแหละฮะมา
ครับ อืม
งานเมื่อวานนี้จัดขึ้นที่ M Sphere นะฮะ ต้องบอกว่าคนบันเทิงตบเท้ามาร่วมชมโชว์แฟชั่นครั้งนี้กันเพียบเลยนะฮะ
อืม
โดยเฉพาะนักแสดงกับทางช่อง
อืม
3 ของเราไม่ว่าจะเป็นพี่แอนทองประสมนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็มากับเจมส์จิรายุนะฮะอันนี้ก็มาร่วมชมแฟชั่นโชว์กันเมื่อวานนี้รวมถึงเบลล่ารานีนะฮะ
เจมส์จีอืม
มาในชุดสีส้มสวยงามม้าก
โอ ยสีแสบมาก
สีแซ่บมากนะฮะอ่ะรวมถึงมิ้นท์ชาลิดานะฮะ
อืม
ก็มาร่วมโชว์ และอีกเยอะแยะมากมายนักแสดงทั่วฟ้าเมืองไทย แล้วรวมถึง
ใช่
2 นักแสดงสาวจากช่อง 3 ของเรานะฮะลิงลิงสิริลักษณ์แล้วก็ออมกรณ์ณภัสนะฮะต้องบอกว่าจากซีรีส์ Girl Love เรื่องแรกของช่อง
ครับ อ่า
3 นี่แหละ ใจซ่อนรักที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอ่ยู่นะฮะ
อา
ก็ควงคู่กันมาร่วมชมโชว์ในครั้งนี้ด้วยนะฮะ
โอ้แต่งตัวแซ่บอยู่นะน้องออมเนี่ย
ออมก็แซ่บดูดิ
เออเห็นไหมล่ะ
เลิศ
น่ะน่ะน่ะเออเออเออดูดี
แถมในงานนี้นะฮะยังมีแฟชั่นโชว์นะฮะซึ่งคู่จิ้นของทางช่อง 3 ใช
ลูกชาย <laughs> ลูกชายคุณแป๊ะเขาไปเดิน
่นะฮะ ซีรีส์คุณได้ไปต่อนะฮะจูเนียร์ฟุกก็ได้มาเดินแฟชั่นโชว์ในเซตนี้ด้วยนะฮะอันนี้น้องมิวสุภสิทธิ์นะฮะ
อืม อืมไหนดูลูกคุณสิเออนี่นี่นี่
นี่ มาแล้ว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  เขาเดินคู่กัน
นี่ แล้วเขาเป็นนาดมาดในแบบนะเออน่ะ
ฟุกก็ในแบบอยู่นะจริงทุกคนในแบบเลย
เออเดี๋ยวเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะนี่
นี่แหละฮะก็มาเดินคู่กันนะฮะในแฟชั่นโชว์ชุดนี้นะฮะรวมทั้งมีกระทิงขุนณรงค์นะฮะในงานนี้ก็มาร่วมเดินแบบด้วยแล้วก็มีน้องเทศไมลอนก็
อ่า น้องเทมไมลอนที่เพิ่งเปิดตัวไป
เดินแบบในงานนี้ด้วยนะฮะ
ดวงใจเทวพรหมเรื่องอะไรนะใจพิสุทธิ์
ใจพิสุทธิ์รวมถึงนี่สาวโสดป้ายแดงนะฮะหลังจากที่มีข่าวเลิกลากันไปก็ได้มาเฉิดฉาย
อ่า นี่ ดูสิ
คืนรันเวย์นะฮะกับโยเกิร์ตนะฮะณัฐชาก็
โอ้สง่าแบบตัวแม่
มาเดินสับๆในแบบตัวแม่ต้องบอกว่าหลายคนก็ปรบมือให้กำลังใจเธอนะเมื่อวานฉันเจอเขาหลังเวทีฉันก็
อืม อือหือ
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะฉันก็จับมือให้กำลังใจยิ้มให้กันแค่นั้นแหละก็คือน่าจะรู้แหละว่าเราก็ให้กำลังใจเขานะรู้ว่าเขาผ่านอะไรมานะฮะ
ได้แต่ เออ เออบางครั้งแค่แบบจับมือก็แบบรู้สึกได้แล้วนะ
เราไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงแล้วเรารู้ว่าไม่รู้ว่าเฮ้ยมันควรพูดยังไงก็เลยไม่พูดอะไรภาษากายจับมือเลยแค่นั้นนะฮะ
เออ เออ เออเราใช้ภาษากายในการ เออให้กำลังใจเขาดีกว่าอะไร
นี่แหละฮะนี่เป็นบรรยากาศนะฮะเดี๋ยว
ของงานอืม
พรุ่งนี้เดี๋ยวนำสัมภาษณ์ของน้องออมกับหลิงหลิงแล้วก็รวมถึงจูเนียร์กับฟุกมาฝากกันละกันนะฮะวันนี้เป็นให้ชมภาพบรรยากาศงานแฟชั่นโชว์ครั้งนี้กันไปก่อนนะฮะ
ครับ เห็นงานนี้ได้โอกาสเจอพี่แอนแล้วก็เบลล่าในงานเดียวกันนะครับผมทางนักข่าวเนี่ยก็เลยขอถามเบลล่าถึงประเด็นข่าวเกาเหลากันก่อนหน้านี้หลังมีคนตั้งข้อสังเกตเรื่องที่ไม่เคยเห็นเบลล่าเล่นละครของพี่แอนเลยนะฮะซึ่งเบลล่าก็บอกว่านั่งข้างกับพี่แอนเลยก็เลยได้นั่งเมาส์มอยถึงเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นด้วยกันเป็นครั้งแรกนะฮะซึ่งพี่แอนเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรก็บอกว่ามันจบไปแล้วซึ่งการมาเจอกันครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรกันจริงๆนะครับส่วนโอกาสจะได้เล่นละครของพี่แอนก็ยังตอบไม่ได้เพราะเร็วๆนี้ตนเองจะมีละครเรื่องใหม่กับเจมส์จิรายุซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องรอให้ทางช่องเนี่ยเป็นคนวางแผนว่าจะให้ลงเล่นเรื่องไหนต่อนั่นเองนะฮะส่วนละครที่เตรียมเล่นกับหนุ่มเจมส์จิรายุเนี่ยก็ได้รับประกันเลยว่าได้จิกหมอนแน่นอนแล้วก็รับประกันว่าได้ขำแน่นอนเพราะว่าเป็นงานขายขำมากกว่าเพราะในเรื่องเนี่ยเจมส์เนี่ยเล่นเป็นคนปากจัดส่วนตัวเองเนี่ยเล่นเป็นคนปากไวคงได้รับฝีปากกันอย่างสนุกสนานแน่นอนนะฮะเราลองไปฟังสัมภาษณ์กันสักหน่อยครับ
ได้เจอพี่แอนด้วยเมื่อกี้
ใช่ค่ะนั่งข้างกัน
เป็นยังไงสกิดถามไหมคะพร้อมแล้ว
<laughs> ไม่ค่ะก็คือคุยกันว่าแบบเอออะไรก็ไม่รู้เนาะคราวที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แสดงว่าได้คุยกันถึงเรื่องนี้เลยวันนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพี่แอนเขาว่ายังไงบ้างพอเรา คุยเรื่องนี้ขึ้นมา
ก็พี่แอนก็ไม่ว่าไงพี่แอนบอกเออมันก็จบไปแล้วแหละอย่างงี้ค่ะ
วันนี้ก็เลยมี moment ซะเลย
มี moment นั่งข้างกันค่ะ
หลายคนก็เลยบอกว่าอ้าวรอบนี้ก็คือจะชัดเจนแล้วว่ามันไม่ได้มีอะไรในกอไผ่
ใช่ไม่มีอะไรเลยค่ะแล้วพี่แอนก็ถามว่าเออละครจะเปิดเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้ค่ะก็บอก
เดี๋ยว เช็คคิวไกลๆคือเขา
ไม่ทราบค่ะ ก็คือเดี๋ยวเบลกำลังจะเปิดกล้องละครกับเจมส์จิค่ะ ใช่ ซึ่งถ้าเดี๋ยวจบเรื่องเนี้ยก็เดี๋ยวที่ช่องน่าจะวางแผนไว้ว่าจะไปลงเรื่องไหน จิกหมอนไหมเหรอ ก็ รอลุ้นละกัน แต่ว่าได้ขำแน่นอนนะคะ
เป็น comedy เหรอ
comedy ค่ะ
กลับมาขายขำร่วมกัน
ขายขำ <laughs> เรามันขายขำอยู่แล้ว <laughs> ก็ชอบอยู่แล้ว ใช่
การกลับมาเจอกันมันเป็นยังไงบ้างมันแตกต่างจากวันแรกมาที่เข้าวังอ่ะ
เออใช่
<laughs> มันต้องต่างอยู่แล้วอันนั้นมันเป็นแบบเด็กน้อยหอยสังมาก แต่ว่าตอนนี้เราคือมันเจนแล้ว
เป็นเจ๊ในวงการ
เราก็จะมาปะทะคารมกัน
เจ๊เขาก็เป็นเฮียไง
ใช่ค่ะ
แสดงว่าทันกันแน่นอน
<laughs> น่าจะแน่นอนอยู่ เพราะว่าเหมือนเขาก็เล่นเป็นคนปากจัด เราก็เล่นเป็นคนปากไว ประมาณนั้น
ซึ่งแบบรับรองว่า แน่นอน
ใช่น่าจะสนุกแน่นอนนะคะ
เราจะไม่โดนเขากดขี่เหมือนเรื่องที่ผ่านมา
ไม่มีหรอก เราจะสามัคคีปองดองกันบ้าง
อยู่นะฮะกับพี่แอนก็โอ้ย
เออ เดี๋ยวว่ากันอีกที
เดี๋ยวว่ากันปีไหนๆพี่แอนเปิดละครเยอะนะฮะอ่ะ
เออนะฮะ
ตืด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  เขา
ยังไงยังไง
บอกว่าอยากเห็นเบลล่าเล่นคู่กับมาริโอบ้างจังเลยนะฮะ
เออเคยเล่นด้วยกันหรือยังอ่ะ
อย่าง
ยังเนาะยังเลย
สวยปังทุกคนเลยนะฮะคุณพรพิมลขุนด้วงบอกมาคุณแม่ศรีว่าเสียงตะโกนให้กำลังใจโยเกิร์ตเยอะมากเวทีนี้สุดๆนะฮะ
ก็จะ นะฮะก็เอาไว้รอติดตามกันนะฮะว่าละครที่พี่เบลล่ากับเจมส์จิเนี่ยจะ เห็นบอกว่าจะเริ่ม fitting เร็วๆนี้ด้วยนะฮะไว้รอติดตาม
จริงเหรอน่ารักหลายคนนี่รอคอยคู่นี้นะฮะได้ชมเมื่อวานก็มี moment นะแบบดูแบบอุ้ยดูเขาก็คือแบบเขาคู่จิ้นกันน่ะ
คู่จิ้นระดับตำนานอ่ะ
ใช่ก็มี moment น่ารัก